สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Payday the Heist นะครับหรือเรียก
สวัสดีครับ
หรือว่าอีกเรียกหนึ่งอีกชื่อหนึ่งว่า Payday the Heist นะครับ คือวันนี้เราก็มีผู้เล่นอยู่ 3 คน ได้แก่แอมยัวมัม คนนี้คือหนุนเป็นรุ่นน้องของผมครับ ส่วนมามูชินี่เป็นคนญี่ปุ่น แต่ เป็นไอแจครับเป็นคนไทย มันแค่ตั้งชื่อญี่ปุ่นนะครับ ส่วนมังกรหนึ่งนี่ก็มังกรเป็น รุ่นเดียวกับผมครับ มามูชิกับมังกรนี่เป็นรุ่นเดียวกับผมครับ มามูชิคือชื่อกุญแจ แต่มังกรชื่อ ก็คือมังกรนะครับ เอาง่ายๆไม่ต้องทำอะไรมาก คือ เออช่างแม่งอะเล่นเล่นไปเถอะ
พ่นไฟได้ด้วยฮะ
ข่วย
<laughs>
เขาเราจะเล่นแบบ stealth นะครับตอนนี้ครับ เราอยู่ใน
วาตาชิวะ
เราจะมาเล่นกันแบบ First World Bank นะครับ เราอยู่ที่
วาตาชิวะเซกาจัง
First World Bank นี่คือ
อันนี้จุ๊บปึ้นจุ๊บปึ้น
เดี๋ยวกำแพงเฮ้ย เดี๋ยวเป็นธนาคารแห่งแรกนะครับของไทย
เรา จะบุกไปแบบ เราจะบุกไปแบบเงียบๆนะครับ
อยู่ไหนครับเงียบๆ
ตาย
เราจะบุกกันแบบเงียบๆครับ ผมตั้ง พร้อมแล้วครับ ผมพร้อมแล้วครับ
ผมพร้อมแล้วครับ
ควักปืนออกมาเลยพี่
ควักเลยโอ้ยจะ ตบตบหยุดหยุดสั่งนี่คือคำสั่งสั่งให้หยุด
มอบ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 
สั่งให้หยุด นั่น ผูกเชือกเออนั่นแหละเออเชือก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 
มอบเลยมอบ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 ให้หมดมอบให้หมด
นี่แหละเชือกนี่แหละนี่ครับเขาเรียกว่าเชือกครับ
มอบมอบ
ไปเร็ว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  เจอกล้องยิงกล้อง
มอบไหม
เจอกล้องยิงกล้อง อุ้ย
เชือกผูกเชือก
อุ้ย โดนยิง
จับได้ตัวหนึ่งจับได้ตัวหนึ่งแล้วเฮ้ย manager วิ่ง
ยิงกูเหรอยิงกูเหรอหยุด
manager วิ่ง manager วิ่ง
มึงหยุด ยิงกูเหรอ ยิงกูเหรอ มึงยิงกูเหรอ มึงยิงกูเหรอ ไม่เอาผมมาแฮกคอมครับ น่าได้เงินแล้วได้เงินแล้ว
ก็ขอบ
ได้มานี่แล้วครับได้มานี่
มันนี่ครับ มันนี่คือหมาบ้านผมนะครับ มันนี่หมาบ้านผมครับ เฮ้ยนี่เป็นครับเจอแล้วเจอครับ
เจอแล้วครับ
เฮ้ยเจอตัวประกันครับตัวประกันตบครับตบประกัน เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน ทำไมเพื่อนตายแล้ว เราสูญเสียตัวประกันในสงครามรบครั้งนี้นะครับ
ทำไมเขาต้องกรีดกันด้วยครับอยากจะ
ใครถือกุญแจถือไอ้สัตว์เอ้ยเร็วๆกูอยากเข้า กูจะเข้าไปโดของ
จึง
ตึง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 ผมได้ถังน้ำมันแล้วครับหนึ่งถังครับ อันนี้เป็นแก๊สโซฮอล์95 ครับ
ผมได้ทั้ง ดอก
ตำรวจยังไม่
ไม่อยากหอครับ
มานะฮะ
ไอ้ปืนเนี้ยเป็นปืนของสาย assault นะ แต่ตอนนี้ผมเล่นเป็นสาย sharpshooter ครับ เนี่ยครับบอก
โมฮะไอ้นั่นมันขี้โมอย่าไปฟังมันเลยฮะ
สัตว์เนี่ย
<laughs> เฮ้ยตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วจัดการจัดการบุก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 
มาเลยไม่เห็นเลย
มาแล้วได้ยินเสียงอ่ะ
ไหน ได้ยินแต่เสียงไงได้ยินแต่
ตัง
เฮ้ย
เสียงอย่าเอ้าเฮ้ย
นั่ นมันแค่รถครับมันแค่รถ
เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อยืนอยู่นิ่งๆได้
อ๋อขอโทษครับผมพูดผิด
เฮ้ย ยืนอยู่นิ่งๆเฮ้ย
แต่ว่าเอ้ยเมื่อกี้ผมก็เป็นเหมือนกันยืนอยู่นิ่ง
ยืนอยู่นิ่งๆได้เอ้ย
หรือ
level up ยืนอยู่นิ่งๆ level up โอ้ไม่น่าเชื่อ
คุณโปรหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยเรา
โปรแล้วครับ professional
professional
โอ้ไม่ต้องห่วงครับความ
ฮะยังพูดไม่จบ
professional ของผมเนี่ยครับไม่ต้องห่วง
ใช่ครับ ระดับพวกเรา มังกรนะครับ
มังกรนี่ครับเปลี่ยนเป็นมังกือ
โปรวิงวอตนะครับ
โอ้อันนั้นเปล่าครับเปล่าครับเนี่ยคุณเล่นมุกดีได้หาสุดยอดแล้วตบมุกให้เขาหน่อยครับ
อ๋อเปล่า
โอ้อย่างนี้
เซกา
ตบเปี้ย
ไอ้อย่างนี้ไม่ต้องตบมุกครับอย่างนี้คนตบหน้า <laughs> อย่างนี้ครับ ไปผมเจอคน เฮ้ยสวัสดีเพื่อน หมอบลงแล้วเพื่อนเออนั่นแหละ เฮ้ย
ผมยิงไกลๆมันไม่ตายว่ะ
เฮ้ยมาดูนี่ดิเฮ้ยอภินิหารไอช็อตสองตัวไอตัน
ไหน
ผมลงล่างผมลงล่าง
ต้องรีบ ผมต้องรีบไปซ่อมนะครับเครื่องมันพัง
โอ้
เรียกสั้นๆว่าลิฟเลย
ย โอ้ย
เร็วๆผมคุ้มกันให้เร็วๆเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยโอ้
เฮ้ยหนุนมาดูนี่แล้วหนุน
เออ
ผมเข้าใจนะครับว่าพวกคุณก็ความสามารถยังไม่เข้าขั้น
อ๋อ เฮ้ยมาดูหนุนมานี่แล้วนี่เป็นห้องเก็บตัวประกันเว้ย <laughs> ห้องตัวประกันล้วนๆ
เดี๋ยวผมจะไปพิมพ์ไอ้นี่ให้ครับส่วนพวกท่านก็โดนช็อตต่อไป
โอ้ยมันมาเต็มเลย
น่าได้ตัวประกันแล้วหนึ่งคนครับเก็บไว้เก็บเหลือต้องเหลืออีกเชือกไว้ครับ
เกมนี้มันมีระเบิดไหมฮะ
ไม่เป็นไร มีครับผมอยู่กับผม6
ไม่มี
เฮ้ย
ลูกเลยครับ
เฮ้ยระวังระวังระวังมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยตัวอะไรมาวะ
มังกรครับมังกรอาจจะไม่
โอ้กุญแจคุณจะสุภาพไปไหน
หรือว่า ตัวจีมันวางกระเป๋านะครับอย่าวางนะครับ
มึงจะสุภาพไปไหนจะสุภาพไปไหนมึงจะสุภาพไปไหน เกมนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ดี
โอ้ยตัวประกันตัวประกันโอ้เกือบยิงเกือบยิงแหม
ผมมาครับมังกร
โอ้ โอ้
จะมาแล้ว
เฮ้ยตัวประกันหลุดว่ะเฮ้ย
มังกรครับเดี๋ยวอ้าวหลุดก็ยิงแม่งเลยครับไม่เป็นไรครับ
อันนี้
เดี๋ยวผมจะซ่อมเครื่องให้ครับเป็นหน่วยซ่อมซ่อมแล้วซ่อมอีก
รอสักครู่นะครับ
ประมาณว่าลองจากพี่เบิร์ดครับ
นะ
อะไรอะไรก็ซ่อมได
ตายเลยฮะขอโทษนะ
้
อัดคลิปอยู่
อะไรอะไรก็ซ่อมได้ซ่อมให้
ซ่อมได
ไม่รู้จบมาจากไหนครับแต่ผมจบมาจากเยลนะครับ
้
พี่ดู
โอ้
พี่อัดคลิปอยู่อ่ะ
อุ้ย เรียนที่เดียวกับพี่จอแหละ
คุณก็ไปดูในห้องนี่
เป็นเพื่อนพี่จอร์ด
รำคาญว่ะ
อุ้ยอุ้ยโจ๊กเกอร์หรือเปล่าวะ
เรียบร้อยครับนัดเดียวเท่านั้นนะครับเฮ้ยก้อนแน่นชุดก้อนแน่น
เฮ้ยโจ๊กเกอร์ว่ะ
คุณจะเบาเสียงหรือไง
ชุด ก้อนแน่นชุดก้อน
ยิงตั้งนานกว่าจะตาย
เรียบร้อย
โอ้
แม่
ยมอบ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 
ก้อน มังกรนะปืนคุณเจาะมันไม่เข้าเหรอครับแน่นชุดนะครับ
เอ้า
เมื่อ
ผม
เฮ้ยมันมาอีกแล้วเฮ้ย
กี้ผมรัวให้สองแม็กเลยนะครับ
ไหนแน่นชุดไหนแน่นชุดโชว์ตัวโชว์ตัวชี้ตัวดิชี้ตัว
ผม
เฮ้ยโบเกอร์
อยู่ตรงไอ้นั่นนะฮะตรงผมอีกตัวนึงมันมาอีกตัวนึงแล้วแจ๊
ไหนโป๊กเกอร์ไหนโป๊กเกอร์
นั่นไม่ใช่แน่นชุดนะครับ
คุณเซก้าคุณมาดูตรงนี้ครับ
ไหนครับไหนครับ
ดูนี่
เฮ้ยผมลืมวางว่ะ
ทำไม เอา ขยะครับ
ดูนี่ดูนี่หนุนมาดูนี่ไอเนี่ยหัวโล้นดูดิ
แจ๊แจ๊
มี help me
ไอนี่มัน อวตารนี่อวตาร
ใช่ครับมังกร
เทพอวตารอะ
นี่นะ
คุณจะวางกระเป๋ากระสุนทำไมครับผมบอกแล้วครับว่า
ดูนี่ มันอยู่ใน
ใครวางกระเป๋ากระสุน
ผม
ใครวะ
มังกรครับ
ลูกสุนผมหมดแล้วทำไมอ่ะ วางไม่ได้เก็บไป
เก็บก็
มีกับใครมีกระเป๋าพยาบาลมั้งฮะ
ผมมีครับแต่ผมยังไม่วาง
ผมจะตายแล้วเห็นไหมฮะเลือดผมเนี่ย
อ๋อ ล้มเลยล้มเลย คือคุณ
ไม่ล้มอ่ะผมจะไม่ล้มทำไมอ่ะ
มันต้องล้มเว้ยต้องล้มต้องล้มเดี๋ยวเลือดเพิ่มเองพอช่วยอ่ะ
ใช่ครับ ปัญหาคือมันไปบู๊กับไอ้แน่นชุด แบบต่อหน้าต่อตาเลยครับ
เอออันนั้นเขาเรียกว่าควายครับ
โอ้มันจะไม่มันมาก่อนนะผมไม่ยอมแพ้หรอก ใครโทรกันเลยนะ
ก็อยากถามนะครับว่าใครมันยิงตัวประกันตาย
โอ้ยเฮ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 ้ยตายดิเฮ้ยแม่จูนมันยิงตัวประกันตายอ่ะ
ไม่ ไหน
เหรอครับ
นั่นชุดไม่ได้ยิงนะนั่นชุดไหนไม่ได้ยิง
ยิง เถียงว่ะ
มันอาจจะเฉี่ยวไปโดนเส้นเลือดหัวใจทางซ้ายปีกขวาเดทก็ได้
ประมาณโดนนิ้วก้อยปลายก้อยนะฮะเลยตาย
โอ้โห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  ไอตัวตันตัวตัน
ผมดูเวลาให้ครับ1
โหต
นาที 12 วินะครับเราจะต้องอยู่ให้รอด ถ้าไม่รอดก็อย่างที่รู้กันอยู่นะครับตายนั่นเอง
โอ้โห
เฮ้ย
บันไดทางนี้เพียบครับ
ก็จริง
ผมจะบอกว่าบันไดทางนี้ตึมครับ โอ้โห
ผมจะไปเลยนะ
ผมไม่อยากจะบอกนะครับตอนนี้ผมคุมอยู่ฐานหน้าครับ ผมเจอเต็มเลยครับแต่ผมยิงไม่โดนโดนแต่ตัวประกัน
เฮ้ยมาช่วยกันหน่อยดิฝั่งนี้ไอ้แซดนี่
แล้วพอคุณจะไป ยิงตัวประกันทำไม
You can't stand up here.
อ่ะ
โอ้โหโอ้โห I say goodbye
โอ้ตัวประกันเดียวตัวประกันเดียวตัวประกันเดียว
เดี๋ยวผมจะไปดูตัวประกันให้ครับเพื่อคุณตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมล้มผมล้มผมล้มเร็ว
เฮ้ยปล่อยไว้ปล่อยไว้ก่อนยอมเสียสละหนึ่งคนเพื่อให้ชีวิตอื่นรอด
โอ้
ใช่
เร็ว
ถอยถอยถอยกลับมาถอยกลับมาทั้งหมดเลยครับ
ช่วยก่อนช่วยก่อนเร็ว
ถอยกลับมาเลยครับปล่อยมันตายให้รู้สำนึกครับ
ช่วยก่อน
<laughs> ตาคุ้ม
เร็ว
ให้รู้บ้างครับ
กันหนุน ไอ้
กลับมา
เออ
หนุนดู
นี่หนู
ไอ้หนุนเดี๋ยวหนุนก็ตายอ่ะ
เราจะแลกตัวประกัน
เดี๋ยวไอ้หนุนก็
โดน
หนุนมันเสียเลือดมันเสียเลือด
เดี๋ยวไอ้หนุนตาย
โดนมันเหลืออีกนิดเดียวเองอ่ะ
ฟรีหนู
ก็ใช่ไงก็ไอ้หนุนเลยอีกนิดเดียวไง
กลับมาหนูเข้ามา
เออช่วยด้วย
เร็วๆ
ปล่อยมันตาย
พี่ช่วยยิงอยู่
ปล่อยมันตายไป
โอเค
โอ
แหมคุ้ณนี่ ชอบให้เพื่อนตายต่อหน้าต่อตาใช่ไหม
ไม่ให้ครับเรามีตัวประกันสำรองไว้ให้คุณตายกี่รอบก็ได้แต่ว่าตอน
แต่
จัดไปเดี๋ยวผมตายสัก
นี้ไม่รู้ครับ
โดนปลดปล่อยไปหมดแล้วโอ้ยวิ่งเขาวิ่งหนีเอาตัวรอด
10 รอบอ่ะ โอ้ยผมล้มอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยปล่อยไว้ปล่อยปล่อยไว้ปล่อยไปไปเถอะ ช่างมันเถอะหนุนหนุนวิ่งมาพี่ขี้เกียจไปรับอีกรอบ
ไม่ผมตายผมตายจริงๆทิ้งผมทำไม
ปล่อยไปปล่อยไป ปล่อยไปปล่อยไปหนุนวิ่งลงแล้ววิ่ง
ชั้นล่างเต็มเลยนะครับขอบอก
ไอ้หนุนวิ่งลงเร็วไม่สนใจมันปล่อยไปมันจะตายแล้วนะ
ตายเรียบร้อย ไป
มีคนตายแล้ว
ตัวประกันครับนี่ตัวประกันครับคุณยิงทำไมอะครับ
ยังไม่ได้ยิงมันยังไม่ตายอยู่เนี่ย
อ๋อผมตบเองครับผม sorry
อุ้ย มันไม่ยอมฟังคำสั่ง
อ้าว
มันยิงอ่ะ มันยิงต่อว่ะ
ถ้างั้นจับตัวประกันให้ได้ครับ
ใครตายอย่าไปช่วยใครตายอย่าไปช่วย
เฮ้ยตัวประกันมันไม่ยอมเลยสักตัว
เออใช่ไหมมันวิ่งหนีอ่ะ
ไม่ยอม
ไม่ใช่ว่ามันวิ่งหนีผมมันมีตัวประกันแต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่า มันอยู่
มันไม่ยอมนะครับ
ผมเวล4แล้วอ่ะเร็วกว่าหรอ
โหแล้วก็ตายตายตายอย่างตายอย่างกูบ้านกูเมืองครับ
ครับ
หิวเลือด
อ้าวน้องก้อนน้อยไปเสียแล้วนะครับ
<laughs> มึงรู้เหรอ
เย็ดเลย
คอนมังกรได้ตายไปเสร็จแล้วนะตอนนี้
เดี๋ยวเราจะช่วยมังกรรอดจาก
จะไปฟ้องพระอินทร์
ภัยพิบัติ
คุย เฮ้ยมึงอย่าเล่นทองเนื้อก้าวเลย
จะไปฟ้องพระอินทร์ว่าพวกกล้าแกล้งเรา
ลำยองอะลำยอง จะไปฟ้องเลยไปฟ้องพระอินทร์เลย
พระอินทร์ ข้าแต่ขออ่อนขอให้กล้าซอฟลงกว่านี้ด้วยเถอะ
โอ้ยสัตว์ เดี๋ยวกูจะไปฟ้องพระอินทร์มาบอกขอให้เจียวมึงเล็กไอ้สัตว์ขอปิกาจูมึงเล็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้แรงอันนี้แรง
อ๋อโอ้ยศัตรูโดนแล้วมั้งโอ้ยจี
อ่ะ เอาเอ้ยแฮงแมนเอาใครปาระเบิดเนี่ย
มีแล้วมาที่ไหนแล้วมันไอ้แจโดนศัตรูโดนกัดระเบิดแจมัน
นี่โกล็อกเกอร์เราวิ่งไปนะฮะสะดุดขี้หมาตายโหผมขำกิ้งลิงกับหมาเลย
โบเกอร์ จะโบกจะโบกอะไรก็มาจะโบกจะเบ็ดอะไรก็มา
กล้าล้มกล้า
ไม่ล้มหรอกกูเก่งพอไอ้สัส
อันนี้เนาะ
แต่กล้าครับคุณถอยกลับมากันหาเลยครับเดี๋ยวผม
โอ้ ไอ้แจมึงจะพูดครับไปถึงไหน
หาทนายเก็บให้
ฮะมึงจะพูดครับไปถึงไหนสัตว์
เออ
สัตว์กล้าครับเหรอครับ
ใช่ฮะมันต้องพูดพอขนาดนั้นนะ
เออ ไอ้นี่มันรายการที่ไม่สำหรับไม่เหมาะสมสำหรับผู้ดีเว้ยมึงไม่เข้าใจเหรอไอ้สัตว์
เพื่อนว่าเรา
เป็นผู้ดีอะนะ
ผู้ดีมึงก็ออกจากเกมนี่เลยสัสเคยเห็นคน
เออประมาณนั้นนะ
เคยเห็นว่าเดี๋ยวไปฟ้องพระอินทร์บอกว่าเดี๋ยวให้เตะแจวไปจากห้องเลยเคยเจอ
เอออยากเห็นอยากเห็น
ตลก
ฟ้อง
แล้วแก
ไว้ครับ
นี่มึงฟ้อง
แล้วแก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 จะโกรธตลอดชีพนะ
ไอ้กอนมึงตายไอ้กอนมึงตายนี่มึง ไอ้กอนมึงตายดิ
แล้วก็ไอ้ที่ชอบออกคอย
เฮ้ยมึงไอ้กอนมึงตายนี่
กอง จับเห็บ
ฮะ
ไอ้กอนมึงตายนี่มึงไปฟ้องพระอินทร์เลย
ไปฟ้องเราเรียบร้อยบอกไปแล้ว
เออ
บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยกัน
บอกว่าขอ
เฮ้ย
ให้กาเจียวเล็กลง
ใครไม่ช่วย
ไอ้หนุ่นเร็ว
ผมจะไปช่วยคุณเดี๋ยวนี้แหละมังกร
อย่าไปผมตายแล้ว
ผมจะช่วยคุณ
ช่วยผมเร็ว
ไอ้กอนมึงเกิดได้แล้วโชคดี
เฮ้ยทิพย์
เย้
เฮ้ยปล่อยให้มันตายปล่อยให้มันตายปล่อยให้มันตาย
อ้าวเฮ้ยใครได้ช่วยหนุนหน่อย
ไม่เป็นไรยังเหลือตัวประกันอีกยังเหลือตัวประกันอีกไม่ต้องห่วง
เฮ้ยหนุนอยู่ไหน หนุนอยู่นั่นอย่าเอ้ยไม่ต้องช่วยอย่าไม่
เพิดว่าผม
หนุนทรยศเราอ่ะ
รักน้อง
รักน้องไอ้ดึกเฮ้ยเดี๋ยวกูจะคอยดูว่าน้องมันจะรักมึงขนาดไหน
โอ้
โอ้โหผมกับพี่แอมช่วยกันตั้งเยอะ
จำไม่ได้แล้วเกมที่แล้วอ่ะ
แย่กูเห็นตอนจบแล้วไอ้สัสถ้ากูเห็นตอนจบใครล้มแล้วกูจะไม่ช่วยไอ้สัส
ผมลงทุนวิ่งไปช่วยคุณถึงกลางดงตำรวจพอผมช่วยคุณเสร็จผมล้มนะผมล้มแล้วคุณช่วยผมเป็นไงล่ะนี่แหละแท็กทีม
ขอบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าใครล้มตอนจบเนี่ย
แท็กทีมอะไรล่ะ
ถ้าใครล้มตอนจบนี้ไม่มีคำว่าช่วย
แล้วผมก็บอกคุณไปแล้วว่า
โอ้ย
ว่าคำเดียวนะ
ถ้าเกิดผม
ใครล้มตอนจบไม่มีใครช่วยนะครับ
เฮ้ยเซก้าไม่ต้องลงให้กอนเก็บเงินคนเดียวพอ
ไม่เอา
ต้องมาจับตัวประกัน
ไม่เอา
ต้องมาจับตัวประกันด้วย
โอเค
โอ้โหตายอีกแล้วล้ม
เออ เราขอจับตัวประกัน
แกตังค์หมดเรียบร้อยเหลือเศษหนึ่งก็ไม่ให้
ปล่อยให้มันตายไปเฮ้ยปล่อยให้
ตายเฮ้ยตาย
คุณถอยก่อนนะ
มันตายไปโอ้โหอยู่ข้างนอกคนเดียวด้วย
เฮ้ยอยู่ข้างล่างคนเดียวลงมาช่วยหน่อยดี
ประตูมันไม่เปิดอะไรเก็บเงินเสร็จว่ะ
เออ
มันจีว่ะ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
เฮ้ยมันวิ่งไปแล้วนะเว้ย
ตอนนี้เราได้คุมสถานการณ์ไว้หมดแล้วเนี่ยครับคุณเห็นผมไหมผมจับตัวประกันให้คุณไว้แล้วนี่ไง
ได้ข่าวว่ากูคน
และผมล่ะ
สองคน
จับด้วยกูจับไปด้วย
เผื่อไว้
เฮ้ยไอ้แจมมันยังไม่เห็นเพราะมันยังไม่ตายต้องรอให้มันตายก่อน
เออว่ะ
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วไอ้ก้อนเดี๋ยวกูไปช่วยมึงแหละ
อ้าวตายเลยดิ โอ
ไอ้
้
พวกเพื่อนนิสัยดีจริงๆเลยแหละ เพื่อนเรานิสัยโคตรดีอ่ะ
โอ้ดีจะตายไม่ต้องห่วงหรอกนิสัยพวกเราดีดียิ่งกว่ายอดเยี่ยมอีก
บอกให้รู้ไว้ คบเพื่อนแบบนี้นะฮะ คบเพื่อนแบบนี้นะฮะ
อนาคตจะเจริญแน่
จะโอ้โหโคตรจะ
ลุ่งแน่อนาคตแม่งลุ่งอ่ะลุ่งลิ่งไอ้สัส
เลย
ไปกับมันนะ
ลิงลิงเลย
สโมก
เร
เรา
็วๆเอาตัวประกันมาถ่ายเร็วๆ
มัน ไม่ได้มันต้องรอเวลา
ใจเย็นนะ
5 second เนี่ยนะ
อีก5 วิมึงก็ต้องรอ
เอ้ยช่วยหนุนดิ
ไอ้หนุ่นอยู่ไหนอะ
หนุนอยู่ข้างหลัง มาโมชิอะไรแหละ
ไอ้แจอะ
คนญี่ปุ่น
เก็บเลยกันก่อนวิ่งเอาวิ่ง
เนี่ยเห็นไหม
มังกรครับคุณไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งถึงฐานใหญ่แล้วนะครับ
ไอ้สัตว์ใครเก็บเลือดวะ ไอ้
คุณ
หนุนหลังหนุน
เฮ้ยเราปล่อยให้กอนมันตายครับที่เหลือพวกเราวิ่งครับ
ดีครับ บ๊ายบายมังกร I say goodbye
เฮ้ยประตูปิดเฮ้ย
I say โค้ดไลน์
หัวตาย
เดี๋ยวโดนโค้ดไลน์แน่
ใส่เกียร์มา
โอ้โห
อยู่กลางรถตำรวจ
เอาละครับแล้วก็กิจกรรมใส่เกียร์หมานะครับ
กล้า กล้า กล้าวิ่งเยี่ยงหมาเลยอ่ะโอ้โห
ว้า
สอยยิกยิกยิกเลยอ่ะ
คุณหนุนครับคุณหนุนไปกันทางให้ผมดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมใส่เดี๋ยวพี่ใส่เองดีกว่า
อันนี้ทำอะไรกันนะ
เองหมาตัวไหนเอา
ระวังนะระเบิดพาล้มเลยนะ
one two three ตูม
go go go
เฮ้ยจะรีบบุกกันไปไหนร้อยก่อนดีร้อยตัวประกันมันขึ้นมาจะได้ไปช่วยก่อน
แล้ว
ไม่แวะเข้าห้องน้ำก่อนเหรอฮะ
เฮ้ยห้องน้ำล็อกอ่ะใครเข้าอยู่ไอ้สัตว์หมดเค
โอ้
เฮ้ยห้องน้ำ
อันนั้นห้องน้ำผู้หญิงนะ
เฮ้ยไปดิ
ห้องน้ำ
ได้ข้าว
อ๋อไม่เป็นไรกูชอบเป็นพวกทำนองไอ้สัตว์ห้องน้ำโอ้ยเฮียเดี๋ยวมีคนดู ชุบ เฮ้ยอย่าปีนเฮ้ย
ผมจับตัวประกันให้คุณแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมองไม่เห็น ไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
กล้าเรียนกล้าโรคจิตเกินไปแหละ
ใครเลิกไว้สัตว์เดี๋ยวกูรู้นะ
เอออย่าให้รู้นะเดี๋ยวฟ้องครูอังคณาเลย
สัตว์มุกหัวขนาดจบไปพอไอ้สัตว์
ไป
คลิปนี้ออก
Where is มังกร
ไป คลิปนี้ออกไปนี่โดนหมายจับแน่เลย
Where is มังกร
ไม่ต้องห่วง
พอไปปล้นธนาคาร
ไอ้มุกหมานี่แม่งเหี้ยวอีก
เมื่อไหร่คุณจะเอาตัวประกันมาถ่ายผมเนี่ย
ก็จังหวะคุณจะตายโอ้โห เอามายิงศัตรูก่อนนะ ก่อนจะจากกันไปเพียงใดแต่หัวใจยังเคย
นี่ทำ escape นี่คืออะไรอ่ะ
มีเวลาจำกัดในการหนี
หมดเวลาไงครับทำ escape
แต่ผมก็ยังไม่ไปไหนครับ ก่อนจะจากกันไปทางใดแต่หัวใจไม่เคยห่างรักที่เธอเคยจิกใจไอ้ยา
อ้าว เดี๋ยวผมจะกลับ
กาได้ double kill นะฮะ
โอ้โห mission complete ครับ
เซกาโดน double kill นะครับ
ใช่ฮะกาไก่นะฮะกายิงดิ กาหลังกา
เชียบ
จะกลับ
เฮ้ย
ผมจะกลับไปช่วย
ปิด
โอ้โห
คุณใน
นี่ปิดอาวุธ MP5 มุก MP5 มุก
ใจกล้าสู้เสือมาก
กาหลังกาตัวหนึ่งอะขวา ทางนั้นแหละเดินซ้าย แล้วมันโดดมาอีกแล้ว โดดมาอีกสองตัว
เนี่ ยผมหลงครับทางมันหลายทาง เซกาครับอีก2 นาทีเราจะ mission fail แล้วนะครับ
กามันกระโดดมาอีกแล้วข้างหลังกา
ไม่ต้องขอกำจัดโป๊กเกอร์ก่อน ไม่ใช่ป่าวะโอ้ยตัวตัน ผมจะโดนช็อตไม่ได้แล้วตอนนี้
แต่ก็ครับ mission complete
โอ้จะโอ้ยจะเป็นจะตาย
มาช่วยครับ
นะครับ
ก็เพราะเธอเออจะเป็นจะตายแล้วกูเอ้ยอย่าพึ่งดิ
จะเป็นจะตายก็เพราะโป๊กเกอร์
เฮ้ยเอาอีตบเอาอีตบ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 เฮ้ยขอไอตัวนี้ขอไอตัวนี้
มันยากตรงไหนเนี่ย
กล้ามันมาอีกตัวข้างๆกล้า
ไป
ไหนวะ นั่งลงไอ้สัตว์เดาแม่งเลยอ่ะ
แต่ก็ครับมาตรการแผนสองแผนสองหนีแบบแผนสองครับ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
แต่ก็แผนสองที่คุณทำเกมที่แล้วจำได้เปล่าแผนสองเร็ว
ไม่เอาเดี๋ยวแม่งไม่มีใครช่วยกูไอ้ สัตว์เดี๋ยวไม่มีใครช่วยกูไอ้สัตว์
go go I help you I help you
ไม่เชื่อมึงไอ้สัตว์
โอเคเหรอ
quickly quickly quickly
โอ้
เอาไปเอ้ยไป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 ไอ้แจ๊คไปแล้วไอ้แจ๊คไป
อ่า นี่คือ
เฮ้ยไปเร็วดิโห
แผน number two นะครับ
โอ้แล้วเราอ่ะทีเราก็ไม่ช่วยเถอะ
ไอ้ยี่มีเวลาจำกัดไอ้สัตว์เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว
โอ้ย
นี่เรามัวทำเอาเวลาไปทำอะไรเนี่ย
โอ้
เอาไปยิงคนเล่นเลย
What you say
I say goodbye
เอ้ ยมังกร you see me เอ้
<laughs> ว่า
ยล็อกล็อก
โอเคครับ
<laughs> ล็อกกันเข้าไป
ภารกิจในที่สุดภารกิจเราก็เสร็จแล้ว
ครับ
อ้าวรออะไรกันเนี่ย
Mission complete นะครับ
รออะไรเนี่ย
รออะไรกันเนี่ย
รออะไรเนี่ย
เวท
เฮ้ยมันมาแล้ว
แล้วมัน
อ๋อ เมื่อกี้ผมไม่ได้อยู่ในวงกลมครับเพิ่งรู้ตัว
ภารกิจสำเร็จครับ
ยืนอยู่ตั้งนาน
อยู่ความไม่แบบชนะสุดอะ
Mission Accomplished งั้นเดี๋ยวเราต้องไปต่อกัน part หน้านะผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ